สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาหัดเขียนคิ้วกันนะ สิ่งที่ต้องเตรียมคือพู่กัน แล้วก็อายแชโดว์ครีมนะจ๊ะ เขียนแบบง่ายๆก่อนนะคะ วัดขนาดก่อนนะ จิ้มก่อน วันนี้ขอใช้สีดำนะ เพราะว่า จะได้บอกด้วยว่าทำอย่างไร ให้วัดจากตัวนี้นะคะ ใช้มุมนี้นะ แปะเลย แล้วก็วัดที่ส่วนสูงของจมูก แปะเลย แล้วก็วัดตรงนี้ แล้วก็แปะเลยจ้ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาวาดเลยจ้ะ วาดจากส่วนนี้ไปส่วนที่สอง แล้วจากส่วนที่สองไปส่วนที่สาม นี่มือใหม่นะจ๊ะ ใครที่เขียนคิ้วไม่เป็นมือใหม่นะ ตรงมาเลยจ้า แล้วมาที่นี่สุดท้าย เขียนผิดเขียนถูกไม่เป็นไรนะ ได้แล้วใช่ไหม เสร็จแล้วใช้พู่กันตัวน้อยอีกอันนึงนะจ๊ะ เหมือนกันเลย แล้วใช้สี เลือกสีสว่างมาก่อน ทาตรงนี้เลยจ้ะ เติมเข้าไป เติมครับ เติมให้มันเต็มนะ ใช้แบบอายแชโดว์แบบแป้งนะคะ แบบฝุ่นนะ ทับเข้าไป ส่วนที่เกิน ส่วนที่เราขาดตรงอะไรอย่างเงี้ย อย่าเพิ่งตกใจเราลบได้นะคะ แล้วก็เกลี่ยจากส่วนนี้ ส่วนกลางมาข้างหน้านะ ปัดเข้าไป นี่มือใหม่นะ พยายามเกลี่ยไปมาไปมานะฮะ หรือไม่อย่างนั้นคุณก็ใช้ตัวนี้ เกลี่ยเข้าไป เพื่อจะให้รอยวาดที่เราวาดไว้เนี่ย มันดูซอฟต์ลง มันดูอ่อนลงนั่นเอง เห็นไหม เกลี่ยออกไป จนคุณพอใจนั่นแหละ หรือไม่ ถ้าใครอยากเร็วก็ใช้ดินสอเขียนได้นะ จากนั้นใช้ตัวนี้นะคะ เหมือนเดิมตัวแรกเลย ปัดสีดำเนี่ยค่ะ สีดำเนี่ย ทาไป เพื่อจะให้ความเข้มนะคะ ทาถึงตรงนี้พอนะ จากหางคิ้วเนี่ยนะ พอนะ ให้มาถึงตรงกลาง แค่นี้พอ ส่วนหน้าเนี่ย ใช้สีสว่างแทน นั่นก็ใช้สีสว่าง มาปาดแล้วมันจะผสมกันกับตรงนี้ แล้วมันจะกลายไม่เป็นชินจังนะเอง เลือกสี นะคะ จากนั้นทำอย่างไรดีส่วนข้อที่ผิดพลาด คุณไม่ต้องตกใจ คุณใช้คอนซีลเลอร์ ปาดไปที่หนังผิวก่อน แล้วนั้นใช้แปรงปลายตัดอย่างนี้ค่ะ จุ่มเข้าไป ทำการลบคิ้ว ที่มันเกินออกมา สิ่งที่เราไม่ต้องการ การทำอย่างนี้เพื่อจะให้คิ้วเรานั้น มีความคมชัดมากขึ้น ด้านบนด้วยนะ ใครที่ไม่ชอบมุมให้มันโค้งก็ลบมุมออกเห็นไหม ข้างล่างด้วยแปรงตัวนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลย ให้เลือกใช้แปรงที่มีคุณภาพหน่อยนะ เนี่ยเห็นไหม เสร็จแล้ว ใช้แปรงขาวสะอาดอีกอันนึงนะคะปัดเข้ามาเกลี่ยมันออกมา อันนี้ทำเพื่อให้ดูชัดขึ้นนะคะ ให้คุณดูได้ดูชัดขึ้นมาวิธีทำยังไงนั่นเอง ถ้าคุณไม่มี คอนซีลเลอร์ตัวเนี้ย ให้คุณใช้ เมคอัพ รองพื้นคุณนั่นแหละ นะเห็นไหมคิ้วคุณก็จะได้ความเข้มความคม ก็ไม่มีความยากอะไรแล้ว รู้ไหม ดีดี โพสฮาซีโพส
Ja.
อันนี้ลองใช้ รองพื้นนะ ให้มันดูแบบธรรมชาตินิดนึงคุณจะได้ไม่ตกใจเห็นไหม ให้วาดตามรอยเนี่ย ที่สิ่งที่คุณไม่ต้องการก็ใช้ตัวเนี้ยลบออกไปเลย ได้ยัง เห็นไหมนี่คือการเขียนคิ้วนะคะ แล้วส่วนข้างหน้านี้ถ้ามันดูเข้มเกินไป คุณไม่ต้องการคุณใช้ cotton bud ในการเกลี่ย ไม่ใช่เกลี่ยจากฝั่งนี้ไปฝั่งนี้ให้เกลี่ยจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้นะ ลบไป เห็นไหม แล้วใช้ตัวเขียนคิ้วอีกรอบหนึ่ง เป็นเจลเขียนคิ้วนะคะ เพื่อให้คิ้วมันตั้งขึ้น เสร็จ เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมนะวัดคิ้วตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน แล้วคุณก็จะได้คิ้วตามที่คุณต้องการจ้า เรียบร้อยนะจ๊ะใครมีปัญหาอะไรส่งข้อความมานะ ขอบคุณค่ะ